สวัสดีครับผม วันนี้ผมมา ทำทำสีรอกครับผม ทำเสร็จไปแล้วครับข้างหนึ่งครับ นี่ครับ ทำเป็นสีเหลืองครับ ดูครับ
ผมจะ พยายามช่วย อีกแรงหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำอีกข้างนะครับผมฝั่งมือหมุนครับ ตอนนี้แช่น้ำมันเบนซินไว้อยู่ครับ ครับผมก็ ทำแบบง่ายๆเลยครับ แช่น้ำมันไว้แล้วครับผมทำไป นี่ครับ นี่ครับ เอาสีเก่าก่อนครับผมใช้ มีดคัตเตอร์ครับ นี่ครับ ปาดออกนะครับ เพื่อความไวครับผม นี่ครับ นี่ครับปาดออกเลยครับผม ใช้คัตเตอร์ครับปาดออกเลยครับผม ปาดสีครับ ที่แช่น้ำมันไว้แล้วนะครับผม ทำไม่ยากครับ คนอื่นทำยังไงผมก็ไม่รู้ครับผมผมไม่มีเครื่องมือครับ ใช้สีสเปรย์พ่นครับผม ของไพแลกครับ ไม่ได้รองพื้นด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ครับผม เอาสีออกหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา เทปกาวติด ติด ตามรูครับ แล้วก็มาพ่นสีนะครับผม ไม่ได้รองพื้นครับตามจริงต้องรองพื้นก่อนครับก่อนผมดูในคลิปนะครับ ผมจะพ่นเลยครับผม กี่รอบก็ช่างครับ ประมาณสี่รอบมั้ง ครับผมเดี๋ยว นะครับ เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวไปเอาเทปกาวเทปกาวติดก่อนครับ ครับผม นี่ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่นพ่นฝั่งมือหมุนผมจะ ทำแบบนี้นะครับผม เอาตัวเสียบไว้ข้างนอกแล้วก็ปัก ปักลายนี้ลงไปนะครับ นี่ครับ ปักแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ หงายข้างล่างขึ้นนะครับ เพื่อที่สีมันจะไหลลงมาตรงที่ ปรับคอนแล้วครับผม ตรงมันเป็นเหลี่ยมปรับคอนครับ ครับผมเดี๋ยวดูรอบต่อไปครับ ครับผมเดี๋ยวไป พ่นรอบสองครับผม ผมรอประมาณห้านาทีนะครับ ทำใช้เองครับผม ใครไม่ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นดูนะผม นี่ครับผม รอบสองครับ โอเคครับ ครับผม รอบสามครับ ลมจังเลยวะ ลายนี้ครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยว รอบสามเดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับ ว่ามันได้หรือยังครับ ผมก็ทำมั่วๆไปครับทดลองไปเลยครับผม เล่นลองเล่นให้มันมั่วๆเลยครับถึงจะได้รู้ครับผม นะครับตากแดดแล้วก่อนนะครับผม สงสัยต้องดูอีกรอบนะครับผม ครับเดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ รอบหน้า ยังมี ลายๆครับ ดูกันครับ โอ้ ยังมีเป็นรอยๆอยู่นะครับ อีกสักรอบดีกว่าครับ นี่แน่ ครับผม รอบนี้น่าจะได้แล้ว ห้ารอบครับ รอบต่อไปหน้าเป็นแลกเกอร์ครับ ครับผม โอเคครับ เอาดูครับผม ครับผม เดี๋ยวดูที่พ่นไว้ก่อน ผมรอไม่นานนะประมาณชั่วโมงนึงครับ เอาแลกเกอร์พ่นเลย นะครับแลกเกอร์ ของไพแลกครับ สองสามศูนย์ครับ เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์สักสองรอบนะครับผม รอบแรกเสร็จแล้วครับ อ่ะแค่นี้ครับ ครับผม <coughs> เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์ครับรอบสุดท้ายครับผม เดี๋ยวมาดูครับเป็นยังไงครับผม ใครทำตามก็ได้ครับ ไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรครับผม ไม่ค่อยสวยหรอกครับ นี่ครับ อู้ครับผมเหม็นหีครับ นี่ นี่ ไงกุ๊บ เรียบร้อยครับผม พอแล้วนะ เดี๋ยวมาดูตอนมันแห้งครับก็ประกอบครับผม ไปประกอบลอกให้ดูครับ ครับผม น่าจะ ใส่ได้แล้วครับ ครับ ก็ถ้าอยากให้สวยเรียบๆก็ขัดออกดีๆนะครับผม ของผมไม่ได้ขัดดีเท่าไหร่ครับ สีเก่ายังมียังขึ้นขึ้นอยู่ยังพอมีครับ